อยากได้สิ่งดี แต่ทำไม่ดี อย่างนี้มันเป็นไป ได้ยากหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้นะ คนที่ทำแต่ชั่วแต่บาป จะให้ได้รับผลเป็นสิ่งที่ดีงาม ให้น่าพอใจ เป็นไปโดยความ สงบสุข กายใจนั้นเป็นไปไม่ได้ ผู้อยากจะได้ดี ก็ต้องทำในสิ่งที่ดี วางตนให้ดี เป็นสุจริตชน สุจริตชนนี่ หมายถึง ชนคน ทำดี พูดดี คิดดี ทำดีนั่น ทำอย่างอย่างดีแล้วก็ขยัน หมั่นเพียร เช่นอยากรวยก็ขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ พูดดีก็เจรจาปราศัยไพเราะ ไม่สร้าง ศัตรู ไม่สร้างเวรสร้างกรรม คิดดีก็คิดสิ่งที่จะต่อยอดความดี ทำได้ดีแล้วก็คิดต่อยอดต่อไป ทำให้มันดียิ่งขึ้น ได้อย่างนี้ก็ เรียกว่าประสบความดีได้ ประสบสิ่งที่ดีงามได้ ได้รับผลดีแน่ๆ ขยันหาทรัพย์ก็ย่อมจะได้ทรัพย์ พูดดีก็ได้รับมิตรที่ดี คิดดีก็ทำให้จิตใจ สดใสสะอาด มีความสุขสงบดี ถ้าคิดตรงกันข้าม ทำตรงกันข้าม พูดตรงกันข้าม ผลมันก็ออกมาตรงกันข้าม คือมันไม่ดี พูดก็พูดแต่คำที่ชั่วหยาบ ทำก็ทำสิ่งที่ เลวร้ายหยาบคาย คิดก็คิดแต่จะเบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่นอย่างนี้ มันดีไม่ได้ กรรมที่เราสร้างนั้นมันเป็นผล มีผลให้เกิดขึ้นแก่เราผู้สร้าง เพราะฉะนั้นขอให้ ท่านผู้ที่ปรารถนาประสบพบสิ่งที่ดีก็ พยายามคิดให้ดี คิดดีแล้วก็พูดออกมาให้ดี พูดดีแล้วก็ทำให้ดี ได้ดีสามอย่างนี้ ชีวิตสุดสดใสแน่นอน สวัสดี